คำปันแล้วค่ะทักทายกันรู้จักกันแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วคุณพ่อพิทักษ์พงศ์ก็ทักทาย คุณคำปันด้วย คุณแม่สังวานว่าเมื่อเช้าเข้าแต่เข้าไม่ได้จ้ะ จะเข้ามาแต่เช้าแต่เข้าไม่ได้ค่ะ แม่วิสัยแวะมาหากันจนดึกค่ะ ค่ะวันนี้คุณแม่วิสัยไม่ได้ไลฟ์ค่ะ ค่ะ <laughs> นกกาเหว่าร้องหาแล้วค่ะ ตามสบายค่ะคุณลุงก้านค่ะขอบคุณมากๆค่ะ น้องสุดารัตน์ ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะคุณแม่วิสัยแล้วเราค่อยเจอกันนะคะ ครูก็จะทำไปเรื่อยๆเหมือนกัน คุณแม่สังวานก็จะได้ใกล้นิดหนึ่งก็จะลงจากเวทีไลฟ์สดแล้วค่ะ ลุงก้านหนาวหนาวครับแม่ครูไม่อยากออกจากที่นอนเลย ค่ะต้องได้ออกล่ะคุณลุงตันเออคุณลุงก้านนะคะสวัสดีทักทายกันตอนเช้าเนาะค่ะคุณแม่ตันก็มาให้กำลังใจ แม่ครูแล้ว เอ่อทางอำเภอนากลางหนองบัวลำพูอากาศหนาวเย็นเด้อจ้าหนาวอยู่ค่ะ ครับนะคะคุณลุง ก้าน สวัสดีทักทายคุณ คำปั่นนะคะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรการงานอะไรเราต้อง ค่ะสวัสดีตอนเช้าตู่ค่ะพี่น้องค่ะ ขึ้นมาอีกแล้วค่ะ นะคะสวัสดีทักทายกันตอนเช้าเนาะค่ะคุณแม่ตันก็มาให้กำลังใจ แม่ครูแล้ว ค่ะไม่เป็นไรค่ะขอบคุณมากค่ะคุณแม่สังวานตอนนี้ก็เข้ามาได้แล้วค่ะ วันนี้ค่ะ มันเป็นบางวันเนาะค่ะบางวันเน็ตมันก็ดีแต่บางวันก็ไม่ดี นะคะ คุณลุงก้านก็จะขึ้นเจ็ดโมงเด้อค่ะ คุณแม่วิสัยทำก็บอกว่ามีปัญหาเนาะค่ะไม่รู้ว่าเป็นอะไร เน็ตเราก็มีปัญหา นะคะคุณ ค่ะ เข้ามาแล้วกำลังทักทายกับเพื่อนๆเราในห้องอยู่ค่ะ นะคะ ค่ะคุณลุงก้านแวะเข้ามาทักทายสวัสดีตอนเช้า หนาวหรือเปล่าครับทางแม่ส่งให้เราอยู่ค่ะ คุณ คุณลุงก้านก็ สู้ไปค่ะทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ นะคะสักวันจะถึงตอนไหนก็ก็ไม่เป็นไรเนาะค่ะคุณแม่สังวาน ถึงเช้า แม่วันเพ็ญคุณลุงก้านด้วยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะเราทำงานมันก็ย่อมเจอกับอุปสรรคเนาะแล้วก็มีความอดทนมีความพยายามนะคะ จะทำทุกวันทำไปเรื่อยๆค่ะส่วนว่า ทักทายกับพี่น้องใหม่อีกรอบจ้า นะคะ ออกมาข้างนอกเราก็มาออกกำลังกายเดี๋ยวมันก็อุ่นค่ะคุณลุงก้านค่ะ เข้ามาให้กำลังใจค่ะ ให้กำลังใจ เพิ่มพลังบวกให้กันนะคะ สวัสดีครับน้องสุรัตดา คุณลุงก้านก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกันค่ะสักวัน เอ ไอ ท่านคงเห็นคุณพี่มาก็คงสุรัตดาค่ะแม่ครูขึ้นตอนเช้านะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็มีความอดทนมีความพยายามนะคะ จะทำทุกวันทำไปเรื่อยๆค่ะส่วนว่า คุณแม่ครูก็จะเดินไปเรื่อยๆแหละค่ะคุณแม่สังวาน ทำทุกวันค่ะ นะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีเช่นกันค่ะ นะคะขอให้คุณกำลังใจแม่ครูค่ะขอบคุณคุณแม่สังวานมากๆค่ะ เอ่อคุณลุงก้านว่าสวัสดีคุณคำปั่นครับขอให้สบายใจสบายกายนะคะขอลงจาก เวทีไลฟ์สดเพียงเท่านี้ค่ะแล้วเราค่อยเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณแม่วันเพ็ญคุณลุงก้านด้วยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะเราทำงานมันก็ย่อมเจอกับอุปสรรคเนาะรับอยู่นะคะ เข้าไม่ได้ก็พยายามเข้าเดี๋ยวก็เข้าได้ค่ะตอนนี้ คุณแม่สังวานก็เลยเข้ารับอยู่นะคะ เข้าไม่ได้ก็พยายามเข้าเดี๋ยวก็เข้าได้ค่ะตอนนี้ คุณแม่สังวานก็เลยเข้าค่ะพี่น้องขาเราจะไปด้วยกันนะคะ สวัสดีคุณคำปั่น คันเดชครับ ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีทักทายเอากันเด้อค่ะพี่น้อง คุณลุงก้านก็เข้ามาคุณแม่วันทอง เอ่อ ก็จะเข้ามาอีก นะคะเพราะว่าเราตื่นขึ้นมาต้องมีภารกิจที่ต้องทำเนาะค่ะพี่น้อง เอ่อตามสบายนะคะพี่น้องค่ะคันเฮาจะไปเฮ็ดงานก็ตามสบายเด้อค่ะ แม่น คุณแม่วิสัยบอกว่านอนลืมตื่นค่ะวันนี้ ค่ะนอนดึกเนาะค่ะ ไม่รู้เป็นอะไรขัดข้องหรือเปล่าไม่รู้เนาะขัดข้องทางเทคนิค ห้องไลฟ์สดของแม่ครูก็ดับไม่ค่อยดีเนาะค่ะนึกว่าเป็นแต่อยู่ทางหนองบัวลำพูทาง อำเภอแม่สอดก็เป็นเหมือนกันค่ะเดี๋ยวขอตัวก่อนนะครับคุณครูค่ะตามสบายนะคะคุณลุงก้านค่ะ ตามสบายไปเตรียมตัวขึ้นเวทีเลยค่ะ ตื่นขึ้นมามันก็เป็น เอ่อ บอกว่ามีเอ่อมีอุปสรรคเน็ตไม่ค่อยดีค่ะเน็ตคุณมากนะคะ แม่ครูดูเวลาเน็ตก็หลุดไปแล้วแม่ครูก็มาขึ้นใหม่จ้า เออขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะเน็ตแม่ครูไม่ดีค่ะวันนี้นะคะพลังบวกให้จ้า คุณนิวัฒน์นะคะท่านก็ยังอยู่กับเราอยู่ คุณแม่สังวานสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่สังวานนี่นินค่ะ คุณลุงก้านก็แวะมาให้ทักทายแต่เช้าๆเลยค่ะแวะมาให้กำลังใจค่ะ เตรียมตัวที่จะขึ้นเวทีแล้วเนาะคุณลุงก้าน คุณลุงก้านของเราก็จะขึ้นเวทีหนึ่ง เจ็ดโมง ลุงก้านหนาวหนาวครับแม่ครูไม่อยากออกจากที่นอนเลย ค่ะต้องได้ออกล่ะคุณลุงตันเออคุณลุงก้านจะเห็นเราค่ะ เห็นเราว่าเรามีตัวตนจริงค่ะ อ่าเป็นคุณลุงก้าน ใช่คุณลุงก่อนโอ้ได้สี่สิบเอ็ดนาทีแล้วค่ะ ขออีกสักหน่อยค่ะขอเวลาอีกสักหน่อยก็ลงแล้วจะ